วันนี้จะพามารู้จักโรควุ้นลูกตาเสื่อม หลายคนอาจจะไม่คุ้นหู แต่คนที่มีอายุมากขึ้น ต่างมีสิทธิ์เป็นโรคนี้ได้ วุ้นลูกตาเสื่อมนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร ไปพบจักษุแพทย์ เพื่ออธิบายเรื่องนี้ให้ฟังกันเลยครับ
โรควุ้นน้ำตาเสื่อมคืออะไร โดยทั่วไปแล้วเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยคนไข้บางคนจะมาบ่นว่าเห็นเป็นเหมือนแมลงหวี่แมลงวันตัวเล็กๆลอยไปลอยมานะคะ สาเหตุอะไรได้บ้างล่ะคะที่ทำให้เกิดอาการแบบนี้หรือทำให้เกิดโรควุ้นน้ำตาเสื่อมจริงๆเราต้องบอกว่า คำว่าความเสื่อมก็คือเป็นตามอายุค่ะมีสาเหตุอื่นได้อีกไหมที่กระตุ้นให้ตัววุ้นเนี่ยมันเสื่อมเร็วกว่าปกติเช่นเรายังไม่ได้อายุมากอย่างที่ควรจะเป็นแต่เราเริ่มมีการเสื่อมแล้วอย่างเช่นคนที่มีสายตาสั้นมากๆค่ะหรือถ้าเรามีการผ่าตัดในลูกตาไม่ว่าจะเป็นทำต้อกระจกทำผ่าตัดต้อหินหรือฉีดสารเข้าไปในลูกตาฉีดสารเข้าไปในวุ้นน้ำตา ของพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยจะกระตุ้นให้เกิดความเสื่อมของวุ้นน้ำตาค่ะที่จะเร็วกว่าตามอายุทีนี้วุ้นน้ำตาเสื่อมเนี่ยถ้าเป็นแล้วเนี่ยอันตรายหรือน่ากลัวแค่ไหนจริงๆแล้วถ้ามันแค่เป็นวุ้นน้ำตาเสื่อมอย่างเดียวการที่เราเห็นจุดเล็กๆลอยไปลอยมาจริงๆก็ไม่อันตรายอะไรถูกไหมคะมันแค่น่ารำคาญเฉยๆ
วุ้นลูกตาเสื่อมจะพบมากในกลุ่มคนที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป ซึ่งเกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ แต่ถ้าเกิดอาการจอประสาทตาเสื่อมร่วมด้วยแล้ว จำเป็นต้องไปพบแพทย์อย่างรวดเร็วเลยนะครับ เพราะอาจจะส่งผลกระทบต่อการมองเห็นของเราได้
การรักษาวุ้นน้ำตาเสื่อมทำอะไรได้บ้างต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกสมองเราปรับให้ชินได้โดยที่ตัววุ้นเล็กๆหรือว่าจุดแมลงหวี่เล็กๆเนี่ยสามารถหายไปเองได้เพราะเราชินเราไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรค่ะเราแค่สังเกตอาการแทรกซ้อนของมันไว้อาการที่รุนแรงที่มี ภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่วุ้นน้ำตาเสื่อมแล้วเนี่ย มันเกิดมีการกระชากตัวจอประสาทตาให้มีการฉีกขาดเป็นรูเกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เกิดมี จอประสาทตาลอกตามมาอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวค่ะถ้าเราไม่ได้รับการผ่าตัดหรือรับการรักษาที่เหมาะสมเนี่ยก็จะมีผลทำให้เกิดภาวะที่เราเรียกว่าตาบอดได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อคิดสำหรับการดูแลสุขภาพตา สำหรับเราทุกคนเนี่ยนะคะที่หมออยากจะฝากไว้ก็คือตื่นเช้ามาทุกเช้าเนี่ยปิดตาดูทีละข้างค่ะว่าวันนี้ตาของเราทั้งแต่ละข้างเนี่ยค่ะยังมองเห็นปกติดีทั้งสองข้างไหมเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่มีการเห็นแสงผิดปกติมีเห็นแสงวาบๆร่วมกับมีวุ้นน้ำตาเสื่อมเห็นเป็นจุดเล็กๆๆลอยไปลอยมาเนี่ยนะคะก็ควรจะมาพบจักษุแพทย์ได้เลยนะคะ